Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
ดูกันยาวๆครับประกอบเครื่อง nsr หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ใส่ชุดกงชุดเกียร์เข้าไปเข้าเหวี่ยงลูกปืน เข้าไป แข้งอันที่สองยัดเข้า ตำแหน่งได้ ดูตรงๆก็กดลงไปซะ เรียบร้อยสนิท ลงง่ายครับนี่ หมุนข้อดูแล้ว นี่ครับ เอฟ ซี ดูนะครับข้อไม่งอ
แม่นบ่ได้
ไม่งอหรือเปล่าดูดี
คือทรงสิ
งอไม่งอว่าเดี๋ยว
ที่นี่มันยืนอยู่ แม่นไหม แม่นบ่เด้อ
ไม่แน่ใจครับว่า ข้อมันตรงหรือมันไม่ตรงครับ คดจริงหรือเปล่าครับต้องดู มันกับมือนี่เนาะจังว่าละมันแค่นิดเดียวนะ เป็นไง
ติ
ไงดี หามเลย <laughs> เอา
ได้ก็ต้องได้ละ
มองมองมุมตรง มุมบนมุมล่างแล้วก็เอ้ยมันได้อยู่ครับ ได้อยู่ก็ใส่น็อตสิครับ ประกบเลยครับ ประกอบกันยาวๆครับเครื่อง N ใส่สายไฟครับ สายไฟอะไรบ้างสายไฟ สายไฟเกียร์ N นั่นเองนะ เส้นเดียวครับ <laughs> เส้นเดียวครับมี มีเหล็กครอบไว้ให้อย่างดี เบอร์ไงนะเบอร์แปดนะครับน็อตเอกลักษณ์ เบอร์สิบหัวเบอร์แปดครับน็อตเอกลักษณ์ของ Honda ตอนนี้เราจะประกอบเฉพาะท่อนล่างนะครับ เดี๋ยวท่อนบนเจ้าของรถไปประกอบเองใช่ไหมครับ ครับผม <laughs>
เห็นใน YouTube เนี่ยภาพคมชัดมากเลยครับ
ครับ กล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่
นี่ขนาดกล้องไม่ดี
ใช่ ไม่ดีเท่าไหร่
สื่อมาอาจไปทางนั้นเด้
<laughs> ไม่เท่าไร ไม่เท่าไร ใส่น็อตครบก็ก็หมุนนี่ครับ เอ็น เอส อาร์ ก็ดีนะครับ มันก็ นี่ครับ มันจะมีประเกนขั้นระหว่างตรงนี้นะ ซึ่ง เค อาร์ ไม่มีนะครับ เอฟ ซี ครับ นะ เค อาร์ นี่ไม่มีนะครับ บางคนงงว่าทำไมเขาไม่แถมประเกนตรงนี้มา เค อาร์ ต้องใช้แบบประกบโลหะกับโลหะเลยฮะ รถเทพครับ แข้งนี่ก็สะอาดนะครับตัวนี้ สะอาดดีมากเลย เพราะว่าเจ้าของรถทำมาดีครับ ไซเลย <laughs> ข้างนอกสวยครับ อืม
ว่า บ่ว่าดอก
สั้น
รูดบ่
สั้นเกินใช่ไหม
เกี่ยวบ่ดีเลย บ่คือกันเลย
อ่ะลอง
รูดลงไป
พอตึงนะ พอตึงก็พอนะ เครื่องนี่ถอด service บ่อยไม่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมนะครับ มันจะสึกทุกครั้งเวลาเราใส่เข้าใส่ออก <laughs> ยิ่งพาบ่อยยิ่งไม่ดี นานๆต้องเปลี่ยนแข้งนะ อะไรก็เยอะแยะครับ ไม่รู้จะเริ่มตรงไหนก่อนดี <laughs> ผมดูผมก็ยังงง นะ แต่ช่างเขาไม่งงหรอก ช่างเขาแบบบอกว่าสบาย แก้วครับ พลิกขึ้นมา โยกเล่นอีกรอบ โอ้ ม่วนมากครับ
ม่วนอยู่เด้อล่ะ
<laughs> ลื่นดีนะครับ ลองหมุนแล้วใช้ได้เลย มาที่ balancer ตัวใหญ่ยัดเข้าไป นี่ครับรู balancer ฮะลูกปืนก็ สวยงามครับนี่เป็นลูกปืนใหม่
ใส่ได้ขึ้นไหม
นี่แหละ น่าจะ น่าจะ อืม
เก่าหมด
<laughs> เข้าหมด ขอให้มันใช้ได้ครับ เราใช้ไปก่อนนะ แต่ถ้าเป็นพวกยางอะไรที่มันแบบ สมควรเปลี่ยนก็จะเปลี่ยนเลยนะ
เดี๋ยวเจ้าปัญหามันดังเพราะว่า
ตัวอะไรที่มันดัง เฟือง balancer เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอะไร เอ็น เอส อาร์ แบบเบิกศูนย์ยังเหลือหรือเปล่าฮะ
เหลือ
ต้องไปถามศูนย์บริการ Honda นะว่ามันยังมีเหลือให้เบิกหรือเปล่า กระแส เอ็น เอส อาร์ ก็กำลังมานะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็กำลังจะใส่ เฟือง balancer โกด ยังไง เป็นยังไง ลงไม่ลง ไม่รู้อะ ริมครับ ปัญหาริมหรือเปล่าฮะ กดไม่ลงครับตอนนี้ ริมมันไม่เท่ากัน หรือริมมันไม่ใช่ของมันตอนนี้ อืม หน้าเฟืองเสมอกันเป๊ะเลยครับ ลงไปแล้ว
มึงมามันเลยแบบ
อืม โอ้ เอฟ ซี ครับ อย่าลืม mark นะครับ จุดนี้ครับ สองจุดไข่ปลาเล็กๆบนเฟืองนะครับ ต้องตรงกันด้วยนะ ปัญหาเล็กๆนะแบบนี้เนาะ บางคนใส่แล้วไม่ดูนะครับ ใช่